เปิดโพสต์ลิซ่า BLACKPINK อัปเดตอาการหลังหายโควิด -19 หลังไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ตกเป็นประเด็นทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องห่วงใยเมื่อทาง YG Entertainment ต้นสังกัดออกมาแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด -19 และต้องพักรักษาตัวอยู่นานเป็นสัปดาห์ ก่อนล่าสุดจะมีรายงานว่าตอนนี้ลิซ่าหายเป็นปกติ กลับมาลุยงานได้อีกครั้งแล้ว และล่าสุดลิซ่าเคลื่อนไหวผ่านทาง Weverse อัปเดตอาการให้แฟนๆได้หายห่วงกัน โดยโพสต์ข้อความดังนี้ ฉันกลับมาแล้วค่ะ ฉัน log out ไปแล้วก็หา password ของตัวเองอยู่ แต่ในที่สุดก็กลับมาแล้ว นั่นแหละค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ฉันแข็งแรงเต็มร้อยไม่ป่วยเลยสักนิด พวกคุณสบายดีกันใช่ไหมคะ ทำไมช่วงนี้อากาศหนาวจัง ฉันไม่อยากออกไปไหนเลย อยากอยู่แต่ในเตียงบิงของพวกเรา อย่าลืมใส่เสื้อผ้าหนาๆให้อุ่นก่อนออกไปข้างนอกนะคะ